นับ 4 เท่า
ตบ ตบ
5-4 6-4
ลูกเหลือแพง
6-4 ขออยู่ทางพี่ อีกสองลูกเกม
ทางนี้เด้อ
นะบอ 6-5 6 เท่า นิว 3 0 0 1-0 เออ นั่นล่ะ 2-0 2-1 ลูกสุดท้ายเกม ว้าย โอ้ย เขาเจ็บตีแล้ว เด่นนะครับ 2 เท่า นิวอีก
นี่เท่าไหร่
สอง สามตัว นิวรอบสุดท้าย พลิกเน็ต พลิกเน็ต 1-0 2-0
ตีกันที่กระโปรงมันเลย เฮ้ย
2-1
ติดโต๊ะอะไรวะ มาดิ นี่ นี่ โอ้
2 เท่า ลูกสุดท้าย เกม ลูกชิง เกม มาเลย นี่ครับผู้ชนะ
ยังแพ้ที่กระโปรง
ไอ้เด่นแพ้เล็กน้อยวะ อีกแล้ว
เอ็ด
เน็ต
ไผได้
เอา 1-0
1-0 1-0
2-0
2-0 เอ้ย เอาให้ดีๆ ลมแฮง
ลมมันแรงเหมือนกัน ลมมันแรง นี่ 3-0
3-0
3-1
3-1
ตบอัดกู ไอ้เหี้ย ตบอัดกูน้องกูน้ำเดียวประเด็น แม่งซะด้วย 3-1 เน็ตมา
เท่าไดล่ะ
4-1 5-1
5-1 ก็ดี
ไม่เป็นไร
6-1
ไม่เป็นไร เจ็ดอะไร
7มา มาคือ
มา
มาทีนี้สิเลย มันเห็นเลย
เปลี่ยนไหมไอ้
มา โอ้ย
ว้า 1-0 เอามา โอ้ย 1 เท่า
ไหนมา
เอาแล้ว กรรมการกวนแล้ว เอาละบาดนี้ เฮ้ย 2-1 อะไร
แม่
3-1 เปลี่ยนใหม่ก่อน
โอ้
เฮ้ย 3-2 เอามา คนละลูกเดียว 3 เท่า ว้าย 4-3 ตกคนลูก
ว้าว
ไปเล่น 4-3 คือเอาพอ เราเสิร์ฟ เราเสิร์ฟลูกเดียว สี่ เออ แม่น 5-3 เฮ้ย
เอาจริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงเหรอ จริงเหรอ
มาโลด โอ้ย เท่าไหร่หรอ
5-4 5 เท่า
เล่นเว้ย
6-5
6-5
เอา เฮ้ย
โอ้ย 6 เท่า ยิง
3 3
โอ้ย 1-0 2-0 โอ้ย ออกศูนย์
มา อ้ายเสิร์ฟ
2-1 โอ้ย
ออกไป
0-0 เอา โอ้ ไม่ตอกแตก 1-0
โบไป
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนได้นะ 1-0 1 เท่า 2-1 2 เท่า
เฮ้ย
3-2
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
3 เท่าบ่ลงบ่ลง ลงอยู่
แม่งเจอไม่หุ่นเลย
3 เท่า 4-3
โอ้
4 เท่า เฮ้ยรถแห่บ่วะ อยากไปวะ 5-4 6-4 ลูกสุดท้ายเกม
เฮ้ย
เกมโอเวอร์ไอ้เด่นมาเลยครับมุมนี้กำลังไหนนี่เลยไอ้เบิ้งไอ้เบิ้งซะก่อน
อะไรวะ นับมาเด้อ
เฮ้ย 1 เท่า 2-1 2 เท่าตอนที่ไอ้ 3-2 ได้ไหมที่ว่า 4-2 ตามไม่ซื้อ ลืมผมแล้ว 5-2 อีกนิ้ว 6-2 โอ้ย 6-3 ถึงเน็ต สัตว์เกือบ โอ้ย 6-4 6-5 เฮ้ย 6 เท่าวะ
เฮ้ย
นิว 1-0 1-0 0 อุ้ย 1-0 2-0 เฮ้ย เอ้อ
ฮะ ไปถ่ายมึง ยืนถ่ายสิ ไปยัง
เล่นเสร็จไหมครับ จังหวะ มาสต็อกแจก
อุ้ย
1-0
แพ้บ่ได้ แพ้บ่ได้
ไอ้เหี้ย 1 เท่า
มา
2-1
อ้าย มีอันตั้งกล้องนี่แฮงดีเลย เอาตั้งไว้จังซี่ คือบ่เอามา อ๋อ อ้ายบ่ฮู้ว่าอันนั้นบ่
ยืนขึ้น ยืนขึ้น
เฮ้ย ดี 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 3-2 3 เท่าว่ะ
เว้ย
4-3 ว่ะ
เนี่ย
4-3 คือเก่า
อะไร โอ้
5-4
แต่นิดหน่อยวะเอ้ย
ไม่ 5 เท่าวะ
อุ้ย
6-5 มาเขาเลยลูก มา เฮ้ย 6 เท่านิ้ว มาเขาเลยลูกเดียว โอ้ย
5-0
เดียนน่ะ
2-0
ออกหนึ่งก็ดีเว้ย
เน็ต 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 เน็ต
2-1 2 เท่า
มีสามไหม มีสามไหม
1-0 1 เท่า 1-0 เข้าไปเจอไอ้ โอ้ย 2-1 ว้า
เอาลูกสุดท้าย
Game over ครับ มา เดี๋ยวกันแผลเลยล่ะ
เราทักมา
1-0
เรียกว่าอะไรวิ่ง
1-0 ปล่อยให้หมดกัน 2-0กันไว้บ่น่ะ โอ้บังคับมึง เล่นยัง 2-0 3-0ลูกสุดท้ายเกม
2-0 นี้ 2-0นี้
โอ้จ้าก็สิดอกบอกไอ้เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย 3-1ว่ะ
เอ้ยพิงเดทเอา
4-1
เฮ้ย
5-1โอ้ยตบอัดมาอย่างแห้งแกจะมึงตบอัดตายมันจะเป็น 5-1 6-1เป็นสุดท้ายเกม
หายไหมหายไหมหายไหม
6-2 เกม อุ้ยเฉียลืม
โทษละ เขาได้เหรอ 1-0นายเสิร์ฟ
2-0 ลงไป 3นี่โอ้สองเท่า เฮ้ย3-2เฮ้ย 4-2 4-3อายุลูกนี่เลย
มาแล
ไอ้ 5-3 เอาเลย แบบ
นอนไม่เห็นยังอ่ะ อุ้ยบอด
6-4
เท่าไรได้
7-4 เกม
7-4 บ่
เออ เกมแล้ว เกมแล้ว
เกม
มา เกมสุดท้ายแล้ว เข้ามาแล้ว
เป็นหยังขี้คร้าน แบตสิเบิด
มันสิโดน
16 นาทีอ้ายเอ้ย
มา มา มา
1-0 2-0 3-0
เอาเสร็จไหม
3-1
เดี๋ยวจะออกที เดี๋ยวคลิปไม่เอา
4-1 5-1 6-1 ลูกสุดท้ายเกม ไปเฮ็ดหยัง 6-2 6-3 บ่รู้ 6-4 6-5
5 บาทได้จักวิอุ้ย 3 วิอุ้ย
6 เท่านี้ 3-0 0
เฮ้ย
1-0
อุ้ย เร็วเลยวะ
2-0 ลูกสุดท้ายเกม
แพ้ได้ดิ
บ่รู้ 2-1
เฮ้ย
เกม
กดหยุด
ตอนไหน
กดหยุดเลย